หอพักซอยร้าง ย่านลาดพร้าว พี่ ที่หอพี่เคยมีคนตายใช่ไหมคะ คำถามนั้นทำให้ผมหยุดพิมพ์งาน แล้วหันไปมองใหม่ รุ่นน้องที่เพิ่งย้ายมาอยู่ห้องข้างๆ ได้ไม่ถึงอาทิตย์ ถามแบบนี้ทำไมเหรอ ไม่กลืนน้ำลายก่อนพูดด้วยเสียงเบา เมื่อคืนตอนตีสามหนูได้ยินเสียงคนเดินอยู่บนเพดาน เสียงมันใกล้มาก เหมือนเดินอยู่ตรงหัวหนูเลย แล้วก็มีเสียงผู้หญิงร้องไห้เบาๆ อยู่หน้าห้อง ผมนิ่งไป เพราะมันไม่ใช่แค่ใหม่คนแรก ที่ได้ยินแบบนั้น ย้อนไปเมื่อห้าปีก่อน ผมเคยอยู่หอแห่งนี้ตอนเรียนปีสุดท้าย เป็นหอเก่าๆ อยู่ในซอยเล็กๆ แถวลาดพร้าวร้อยหนึ่ง ราคาถูกมาก เงียบ และไม่ค่อยมีใครอยู่ครบสัญญา วันแรกที่ผมย้ายเข้า พี่เจ้าของหอพูดติดตลกว่า ห้องนี้มีคนเช่าต่อไม่เกินสองเดือนเลยนะ ลองดูว่าจะรอดไหม ผมก็หัวเราะ ไม่คิดอะไร แต่หลังจากอยู่ไปได้แค่สัปดาห์เดียว ก็เริ่มเกิดเรื่อง กลางดึก ผมได้ยินเสียงคนเดินอยู่หน้าห้อง ทั้งที่ไม่มีใครเลย แล้วเสียงนั้นก็เดินวนอยู่หน้าห้อง เหมือนใครสักคนไม่ยอมไป บางคืนได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆ ปนเสียงกรีดร้องสั้นๆ แล้วหายไป มีวันหนึ่ง ผมตัดสินใจถามพี่ยามเก่าแก่ของหอ พี่ครับ ตึกนี้เคยมีคนตายเหรอครับ พี่ยามถอนหายใจเงียบๆ ก่อนพูดว่า สิบปีก่อน ห้องมุมชั้นสาม มีนักศึกษาผู้หญิง โดนแฟนเก่าทำร้าย เธอเสียชีวิตในห้องนั้นเลย แต่เรื่องมันเงียบ เพราะญาติเธอไม่อยากให้เป็นข่าว หลังจากวันนั้นมา ห้องนั้นไม่มีใครอยู่ได้นาน ผมเองก็ไม่ได้อยู่ต่อเกินสองเดือน คืนนั้น ผมตื่นขึ้นมาตอนตีสอง ด้วยเสียงเคาะประตู ก๊อกก๊อก ตอนผมลืมตา ก็เห็นเงาผู้หญิง ยืนอยู่ตรงประตูห้อง ทั้งที่ผมล็อกประตูจากด้านใน วันนี้ผมกลับมายืนหน้าหอนั้นอีกครั้ง หอถูกปิดไปแล้ว ป้ายให้เช่าถูกถอดออก ไม่มีใครอยู่เลยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ทุกครั้งที่ผ่านซอยนี้ ผมยังรู้สึกเหมือน มีใครสักคนยืนมองจากหน้าต่างห้องมุมชั้นสาม เงาเดิมๆ เงาที่ไม่เคยจากไปไหนเลย